ธรรมวิจยะ ตรงนี้ก็พูดหลายครั้งเหมือนกัน ธรรมวิจยะด้วยการใช้เหตุผลด้วยการใช้การคิดนึกตริตรึกนี่ก็ธรรมวิจยะ พุทธเจ้าบอกว่าการพิจารณาให้พิจารณาในสามกรอบพิจารณาโดยความเป็นธาตุเป็นอายตนะเป็นปฏิจจสมุปบาทนะพิจารณาไปแล้ว โยมเห็นไหมว่า อาการที่พิจารณานั้นก็มีการเกิดดับมีใครพิจารณาอสุภะตลอดทั้งวี่ทั้งวันไม่ ขาดตอนเลยสักวินาทีเดียวไม่มี มีดับมีเกิดเดี๋ยวไปคิดเรื่องนั้นเดี๋ยวมาคิดอสุภะใหม่คิดอสุภะไปสักพักนึงนู่นใจว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยบ้างว่าไปตรงโน้นบ้างว่าไปคิดตรงนี้บ้างอ้าวไม่ไหวอีกแล้วต้องมานั่งทำสมาธิใหม่เนี่ยใคร่ครวญสอดส่องธรรมจิตไม่มีกำลังก็หลุดหลุดหลุดนะต้องมาเริ่มพิจารณาใหม่ไม่เกิดปิติไม่เกิดความสุขจิตไม่ตั้งมั่นนะ ธรรมวิจยะในระดับที่ละเอียดขึ้น เป็นการเฝ้าดูเฉยๆนะเหมือนกับตัวอุเบกขาสัมโพชฌงค์ที่พระตถาคตบอกว่าภิกษุนั้นเนี่ยเข้าไปเพ่งเฉพาะ ซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีเข้าไปเฝ้าดูจิตตั้งมั่นให้ดี เอาแบบง่ายๆนะ โยมจะปล่อยวางกายเนี่ยโยมก็ใช้ความคิดนึกมาพิจารณาปล่อยวางกาย โยมยังใช้ขันธ์ห้าอยู่เห็นไหม โยมต้องปล่อยวางขันธ์ห้านะแต่ปล่อยวางตูมเดียวยังไม่ได้ โยมก็ถูกสอนว่าเอ้ต้องปล่อยวางกายต้องพิจารณาอสุภะ อสุภะเป็นไรเป็นนึกเรื่องอดีตวันนั้นไปดูศพมาสัญญาขันธ์เนี่ยนะเสร็จแล้วก็ปรุงแต่งไปในอนาคตเราแขนขาดขาขาดเนื้อตัวเปื่อยผุพังเน่าหนอนปรุงแต่งอนาคตเห็นนะสังขารใช้สัญญาสังขารมาปรุงแต่งเพื่อปล่อยวางกาย โยมปล่อยวางกายได้แล้ว และโยมจะต้องปล่อยวางไอ้สองตัวนี้ไหม ก็มันยังเป็นสัญญาสังขารมันเป็นหนึ่งในขันธ์ห้า ถ้าโยมไม่ปล่อยวาง โยมก็เข้านิพพานไม่ได้ โยมก็ต้องมานั่งปล่อยไอ้ อสุภะของโยมอีกแล้วโยมจะปล่อยวางอสุภะโยมจะทำยังไง โยมคิดเพื่อปล่อยวางความคิดเหรอ ก็ผิดอีกแล้วโยมต้องเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของความคิดเห็นความคิดไม่ว่าความคิดประเภทใดก็ตามเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาเพราะนั้นเวลาโยมจะปล่อยวางความคิด โยมจะไปคิดซ้อนคิดก็ไม่ได้ปล่อยความคิดอีกแล้วโยมก็ต้องหยุดคิดเห็นนะ อยู่ที่ระดับของการปล่อยวางธรรมวิจยะเนี่ย เห็นนะ พอโยมเห็นความคิดเกิดดับไปเรื่อยๆโยมก็มองเข้าใจแล้วเอ๊ะความคิดก็ไม่ต่างกับรูปเลยเกิดดับมันไม่ใช่ชีวิตนี่แต่ก่อนเรานึกว่าความคิดมันโผล่ขึ้นมาเองได้นึกว่ามันเป็นชีวิตเป็นกิเลสจริงๆมันไม่ใช่ อ่ะต่อไปโยมจะเห็นอะไร เห็นจิตผู้รู้ที่เข้าไปรู้ความคิดนะคือวิญญาณขันธ์เพียวๆผู้รู้ที่เข้าไปรู้ความคิดเข้ามารู้รูปเข้าไปรู้ความจำเข้าไปรู้สุขทุกข์อย่างนี้ โยมก็รู้จักแล้วว่าความคิดความจำก็ไม่ใช่ชีวิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีขึ้นเพราะวิญญาณเข้าไปรับรู้ ดับไปเพราะวิญญาณดับไป โยมก็อ่ะ มันก็เหมือนโขดหินดินทราย เราจะไปสนใจมันทำไม เราจะหาสัจจะความจริงเดี๋ยวก็เข้ามามองที่จิตว่าอ๋อไอ้จิตผู้รู้มันเป็นตัววิ่งเข้าไปหาทุกเรื่อง ก็นึกว่าจิตตัวเองของของตัวเองจริงๆดูไปดูมาเอ้าไอ้จิตผู้รู้ที่เข้าไปรู้ความคิดความจำก็เกิดดับอีกเนี่ยแล้วทีนี้ โยมก็ต้องปล่อยจิตผู้รู้ตัวนี้อีกที่เป็นวิญญาณขันธ์ที่ยังเกิดดับทีนี้จะปล่อยผู้รู้ยังไงอ่ะถ้าโยมไปคิดพิจารณาเพื่อจะปล่อยผู้รู้ ผู้รู้ก็ไปเกาะความคิดแล้วใช้ความคิดอีกแล้วแล้วจะปล่อยยังไงปล่อยไม่ได้ จะปล่อยผู้รู้โยมก็ต้องเฝ้าดูมันเฉยๆนี่ก็ธรรมวิจยะอีกแล้วเฝ้าดูให้เห็นอะไร เห็นความไม่เที่ยงจางคลายการดับไปของมันเห็นนะ ต้องนิ่งจริงๆแล้วนิ่งจริงๆโยมจะกลับมาอยู่กับอะไร กลับมาอยู่กับลมหายใจเหมือนเดิมนะกลับมาสู่พื้นฐานเหมือนเดิมเหมือนการทำทีแรกเลยเพราะนั้นพระเจ้าถึงบอกนั่งรู้ลมหายใจนะทำแค่นี้ไปอย่างเดียวเนี่ยจิตหลุดพ้นได้เลยเพราะมันจะดูได้ตั้งแต่ของหยาบไปยันของละเอียดคือรูปไปยันวิญญาณเลย สองตัวเกาะด้วยกันอยู่แล้วนะ ทำวนไปวนมาผลที่สุดพอไปเจอผู้รู้ต้องการปล่อยวางผู้รู้กลับมานั่งดูลมหายใจเหมือนเดิมโอ้โถเอ้ยนะ นั่งทำอยู่ต้องนานเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อืมคงพอเข้าใจนะ
พระอาจารย์ให้พิจารณาการเกิดดับของขันธ์ห้าในเวลานั่งสมาธิ ขอคำอธิบายพร้อมยกตัวอย่างหลายๆตัวอย่างเพื่อผู้ปฏิบัติจะได้เข้าใจที่ถูกต้องครับ
เวลา โยมถามหรือเขียนคำถามเนี่ยนะ โยมต้องพยายามนึกถึงพระเจ้าบ่อยๆไม่ใช่อาตมาให้พิจารณาเห็นการเกิดดับโยมต้องบอกทำไมพระศาสดาให้พิจารณาเห็นการเกิดดับของขันธ์ห้านี่เป็นบทพยัญชนะของพระศาสดา ใช่ไหมอ่ะไปดูซิพระศาสดาพูดนี้จริงไหม นี่ โยมต้องพูดถึงพระเจ้านะ คำพูดพระเจ้าพระเจ้าพูดอย่างนี้ทำไมพระเจ้าพูดอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ เรื่องการสิ้นอาสวะเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะใส่ปฐมฌานทุติยฌาน นะเนี่ย พอ ได้ปฐมฌานแล้วนะอันนี้พระเจ้าไล่จากปฐมฌานถึงสัญญาเวทนานิโรธแล้วเริ่มอธิบายยกตัวอย่างจากปฐมฌานไล่ไปทีละลำดับในทุกสมาธิทุกขั้น นะ ในปฐมฌานนั้นมีธรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเธอนั้นตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศร เป็นความยากลำบากเป็นอาพาธเป็นดังผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเป็นของไม่ใช่ตน อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ นะอ่าเพราะฉะนั้นเห็นสมุทัยเห็นนิโรธเห็นความเป็นอนัตตา นะ เห็นความเสื่อมสลาย อ่ะลองไปดูเธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้น ดำรงจิตด้วยการเห็นการเกิดดับนะอย่างนั้นด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุด้วยการกำหนดว่า นั่นสงบระงับนั่นปราณีตนั่นคือธรรมชาติเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาเป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพาน เวลาโยมเห็นอะไรเกิดดับเกิดดับเกิดดับซ้ำเรื่อยๆแสนครั้งล้านครั้งสิบล้านครั้ง โยมจะเริ่มเห็นแล้วว่าขณะที่มันดับไปเรายังมีความรู้อยู่ โยมจะเริ่มน้อมจิตไปสู่ผู้ที่รู้อยู่ซึ่งการเกิดดับแต่ตัวมันไม่ได้เกิดดับไปกับสิ่งเหล่านั้น นะเนี่ยคือการน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุเข้าใจไหมผู้เจ้าตรัสต่อว่าเธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณอันมีปฐมฌานเป็นบาทดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณ ดำรงอยู่ในการเห็นการเกิดดับอันมีปฐมฌานเนี่ยเป็นบาทฐาน ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะก็เป็นโอปปาติกะอนาคามีผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ถ้ายังมีอาสวะเลยอยู่ก็เป็นอนาคามี นะ นี่โยมต้องบอกว่าผู้เจ้าตรัสอย่างนี้ทำไมผู้เจ้าถึงตรัสอย่างนี้ ก็เพราะว่า ไม่ว่าสมาธิขั้นใดในเจ็ดระดับแรก พระศาสดายืนยันว่ามีการเกิดดับอยู่แน่นอน โยมไม่เชื่อทำยังไงเฝ้าดูผู้เจ้าให้เข้าไปเฝ้าดูแล้วโยมก็จะค่อยๆเห็นอ๋อมันเปลี่ยนปั๊บเดี๋ยวไปคิดนี่เปลี่ยนปั๊บปั๊บไปคิดนี่ เวลาจิตมีสมาธิมันไม่ได้คิดเยอะนะมันเปลี่ยนนิดเดียว นิดเดียวขณะที่เปลี่ยนนิดเดียวเนี่ยความเป็นตัวตนของโยมไปพร้อมกับการเปลี่ยน โยมจะเห็นเกิดดับไหมไม่เห็นเวลาโยมมีสมาธิมากๆโยมเลยไม่เห็นมีอะไรเกิดดับเอ้าก็เราเกิดดับไปพร้อมกับมันพอกันเลย เห็นนะ หน้าที่เพราะฉะนั้นทำยังไงเฝ้าดูต่อไปเฝ้าดูต่อไปเลย ทำให้มากเสพมากทำมากเจริญมากพระเจ้าจึงบอกสมาธิต้องทำมากทำมากโยมก็จะเฝ้าดูได้มากได้นานขึ้น โยมก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อมันขยื่นนิดเดียวเว้ย มันขยับนิดเดียวนิดเดียวอย่างนี้นั่นน่ะเกิดดับแล้วนั่นน่ะเห็นนะ ไม่ได้เกิดดับไปไกลหนีไปไหนไกลเลย นิดเดียวไม่เห็นเห็นยากนะอืม <coughs> แล้วถ้าโยมไปเพลิน ต่ออัสสาทะ รสอร่อยของสมาธิยิ่งไม่เห็นใหญ่เลย นะเพราะฉะนั้นทำมากเจริญมากเสพมากแต่อย่าเพลินต่ออัสสาทะรสอร่อยของสมาธิ สุขสมนัตใดๆอันเกิดขึ้นโดยอาศัยอุเบกขาบ้างดินน้ำไฟลมบ้าง สุขสมนัตนั้นเรียกว่าอัสสาทะของรูปอัสสาทะของเวทนา นะเพราะฉะนั้นอย่าเพลินกับมัน นะ มีหน้าที่ทำยังไงเห็นการเกิดดับเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงข้างในไหม นะแค่นี้เองพอเข้าใจไหมเนี่ย นะ หลายๆตัวอย่างด้วยนะลองไปฟังซีดีเอามั่งนะเดี๋ยวจะได้ตอบปัญหาน้อย
ละนันทิกับอุเบกขาเหมือนกันหรือไม่ครับ
อ่ามันคนละอาการ ละนันทิแล้วให้กลับมาอยู่อุเบกขา โยมกำลังเพลินกับความคิดอดีตเนี่ยโยมต้องละมัน ละแล้วเนี่ยไม่ใช่ไปรู้เรื่องใหม่ต่อไปคิดเรื่องใหม่ต่อนี่ไม่อยู่อุเบกขาละนันทิแต่ไม่อยู่อุเบกขาไปหารู้เรื่องใหม่ต่อเข้าใจไหม ละนันทิปั๊บต้องกลับอยู่อุเบกขาคือความนิ่งความว่างหรือกลับมาอยู่กับกายคือลม นะอืมนี่
ถ้าเราจะมองทุกข์ในอริยสัจ เราจะมองทุกข์คือการเกิด สิ่งใดมีการเกิด สิ่งนั้นเป็นทุกข์ เหตุของทุกข์คือการมีผัสสะ การดับของทุกข์คือการละความเพลิน วิธีการดำเนินให้สิ้นทุกข์คืออริยมรรคมีองค์แปด อันนี้มองถูกต้องหรือไม่ครับ
ถูกอยู่แต่ไขว้กันไปไขว้กันมา เพราะเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ย สายปฏิจจสมุปบาทตลอดสายเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้หมด นะ สายปฏิจจสมุปบาทสายใดสายหนึ่งก็ได้ เห็นโดยนัยยะอริยสัจสี่คือเห็นการเกิดการดับของมัน หลุดพ้นได้หมดนะพระเจ้าอธิบายด้วยพระองค์เองเลย ทีละสาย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 นะ อืมถ้าโยมอยากทราบตรงนี้ไปอ่าน ปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์ที่ท่านพุทธทาสทำเอาไว้ หนึ่งพัน กว่าหน้าเล่มนี้ นั่งอ่านห้าปีสิบปีกระจ่างแน่นอนนะทนอ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวเข้าใจเอง นะสิ่งใดมีการเกิดสิ่งนั้นเป็นทุกข์นะ ทุกข์คือการเกิดอืม ไม่ใช่นะ เราจะมองทุกข์คือการเกิดการเกิดเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดทุกข์แปลว่าแตกสลายแตกสลาย ขันธ์ห้าเป็นทุกข์เพราะขันธ์ห้าแตกสลายทั้งหมดนะ ธรรมชาติใดก็ตามที่มีการแตกสลายธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์นะเกิดเป็นเหตุของชรามรณะ พุทธเจ้าถามพระอานนท์ไงอานนท์ อะไรเป็นเหตุปัจจัยของชราและมรณะ ชรามรณะมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ นะพระอานนท์ก็ตอบชาตินะคือการเกิดนะเป็นเหตุให้นำไปสู่ชราและมรณะพุทธเจ้าบอกถูกต้องอานนท์พุทธเจ้าถามอีกอานนท์ ถ้าชาติไม่มีโดยประการทั้งปวงแก่และตายจะมีขึ้นมาได้หรือไม่หนอพระอานนท์บอกไม่ได้ถูกต้องอานนท์ชาติมันไม่ได้เป็นตัวทุกข์ชาติมันเป็นเหตุ นำมาซึ่งทุกข์คือแตกสลาย ชาติจะเรียกอย่างว่าอุปปาโทปัญญายติก็ได้เกิดปรากฏเกิดปรากฏขึ้นมาเห็นนะชาติเกิดแล้ว อย่างนี้อ่าเหตุของทุกข์ทั้งสายปฏิจจะเลยโยมพูดผัสสะก็ถูกแต่ถูกไม่หมดเพราะมันทั้งสายปฏิจจะเป็นเหตุได้การดับของทุกข์ละความเพลินก็ถูกดับตัณหาก็ถูกดับผัสสะก็ถูกสายปฏิจจะเป็นเหตุให้ทุกข์ดับได้หมดเช่นกัน มรรคมีองค์แปดหนทางดับทุกข์ถูกต้อง นะ
หากเกิดความเศร้าหมองขึ้นมาในจิตระหว่างนั่งสมาธิควรจะปฏิบัติอย่างไรและในพุทธวจนะมีการกล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ครับ
โอ้ยเยอะแยะ นะ ละความเพลิน นะง่ายสุดเร็วสุดดับการเกิดเลยไง จิตกำลัง จิตสร้างอารมณ์รับรู้ปั๊บจิตเกาะอยู่กับกาย แล้วหลุดไป ขณะหลุดไปนั่นคือดับแล้วเกิดถ้าโยมไปดูพระสูตรที่พระเจ้าบอกนะ ว่าขณะจิตมีการมาการไป จะมีตายและมีเกิดไม่พูดสลับกันเลยนะว่ามีเกิดและมีตายต้องมีตายก่อนแล้วมีเกิดโอ้โหโยมพระเจ้าคมมากทุกคำไม่พลาดนะ เมื่อมีตายและมีเกิดนะมันก็ไปเกิดรับรู้ มีภพมีกระดาษในมือนะภพเกิดปั๊บนี่ อะไรจะตามมาชาติ คือสัญโยคะจิตผูกกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนะเรียกว่า จิตมีสัญโยคะจิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินและจบด้วยอะไรชรามรณะดับ รับรู้อารมณ์ใหม่เป็นภพรู้ต่อไปเป็นชาติจบด้วยชรามรณะรู้อารมณ์ใหม่ไหลตามต่อไปจบด้วยชรามรณะนี่วงจรของจิตเห็นนะ ตัณหาสร้างไป อุปทานจับยึดพอจับยึดปุ๊บก็มีสิ่งนั้นนี่ ตัณหาเป็นตัวพาไป อุปทานจับยึดถ้าไม่จับภพไม่มี นะเพราะอาตมาจับมันเลยมี จับปั๊บมีอะไรมีภพมีกระดาษในมือภพสถานที่เกิดมีขึ้นแล้วที่พระเจ้าบอกว่า วิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย วิญญาณอาศัยสัญญาก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยเห็นนะ มีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ อีกอุปมาเปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่ตกลงไปในผืนนาแล้วน้ำคือนันทิราคะทำให้เมล็ดพืชงอกขึ้นมานะ นี่ ถ้าโยมรู้วงจรตรงนี้นะรู้การอธิบายของพระศาสดาตรงนี้โอ้โหโยมจะเข้าใจเรื่องการภาวนาอีกทะลุไปอีกบานเลยแยกภพกับชาติให้ได้นะ และโยมจะเห็นเหตุผลว่าทำไมพระศาสดาให้ละนันทิให้ไวที่สุดโยนทิ้ง นะ โยมไม่ต้องไป อยากรู้เนื้อเรื่องของความคิดความจำอะไรนั้นๆมีหน้าที่รู้ว่ามันมีการเกิดปรากฏขึ้นมาแล้วเจ้าจะนำไปสู่ชรามรณะโยนทิ้งทันที นี่ขณะโยนทิ้งเป็นยังไงเห็นดับใช่ไหมจิตกลับมาตั้งไว้ซึ่งลมหายใจเห็นเกิดรูปเกิดจิตหลุดไปปุ๊บเห็นรูปดับเห็นนามเกิด มีสติดึงกลับมาเห็นนามดับเห็นรูปเกิดกำหนดรู้รูปนามเกิดดับได้แล้วแค่นี้ไตรลักษณ์ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้น ไม่ได้ต้องมีพิธีการพิธีรีตองอะไรมากมายไปมองปั๊บปั๊บปั๊บเห็นแล้วพอละ แค่จิตไม่มีอกุศลพุทธเจ้าบอกเห็นไตรลักษณ์ได้แล้วแค่นั้นเอง นะเพราะนั้น ละความเพลินไปเลย นะระหว่างจิตเศร้าหมอง นะ มีทั้งกุศลอกุศลใช้ได้หมด